สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family ครับผม วันนี้จะมาเปิดอ่า ได้พัสดุมาจาก คุณพี่ครีม พิมพ์
ครีม
คุณพี่พรีมนะครับผม เอ่อ เต็นท์มาถึงแล้วนะครับผม นี่นะครับดูพรีเซนเตอร์นะครับผมพรีเซนเตอร์ตัวน้อยของน้องมุกนะครับผม
หนูจะได้หนู
ขอบพระคุณ ขอบคุณค่ะนะ
หนูจะได้นะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะพี่พรีมค่ะที่เมตตาให้กับน้องนะคะ ได้มีร่มอยู่ก่อนนะชดร่มชั่วคราวเนาะ
ขอบคุณค่ะน้องมุกบนสูงบนสูง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบนสูง
บนสูงด้วย
บนสูง
บนสูงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูจะได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
เต็นท์อะไรอ่ะ
ะ
นี่นะครับผม
แม่
ขอบคุณนะคะ นี่นะคะเต็นท์
ไว้หลบแดดหลบฝนนะครับผมไว้หลบแดดหลบฝน
<coughs> เป็น เป็นร่มชั่วคราว
ลมชั่วคราวครับผม
จนกว่าจะได้จนกว่าจะได้บ้านเนาะ
ถ้า ครับผม
จนกว่าจะได้บ้านนะคะ ก็ได้อ่าพอพอหลบแดดหลบฝนไปก่อนเนาะ
ครับผมพอปลาหลบแดดหลบฝนไป
ก็กราบขอบพระคุณมากเลย
แต่
พลางๆนะครับผม
ค่ะ
แต่อันนี้หลบฝนได้
หลบฝนได้
หลบฝนได้นะคะหลบฝนได้จ้า <laughs> อันนี้ใช้หลบหลบอ่า อันนี้ก็ใหญ่ประมาณไหนเนาะใหญ่ใหญ่อยู่เนาะ
เอ๊ะ
น่าจะใหญ่อยู่แล้วครับผม
เอ๊ะ
ใหญ่ ก็กราบขอบพระคุณพี่พรีมมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เลยฟัง
คุณพี่จ๋าที่เมตตาให้กับน้องนะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนจ้าสาธุค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณจ้าได้มีร่มอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะน้องมุกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเลยเร็ว
ขอบคุณค่ะบนสูงขอบคุณค่ะสูงบน
เร็ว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  เร็วบนจุ
บนสูงขอบคุณค่ะเสียงดีๆบนสูงเสียง หวานหวานขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เสียงเลย ครับ ครับแล้วเสียงหน่อยแล้ว จบ
เนี่ย
เสียงหวาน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  อ่าหวานหวานด้วยหวานหวานด้วยหวานหวานไหมไม่เอาบนสูงหวานหวานขอบคุณค่ะ ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ค่ะขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
แกะเลย
ขอบคุณนะแกะเลย
แกะเลยบอกแกะไม่ได้หรอกไม่ต้องแกะหรอกเดี๋ยวค่อยนั่นค่อยแกะครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ตอนกลางค่อยแกะเนาะ
ครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จบคลิปแป๊บเดี๋ยวแม่ให้
ครับผมสวัสดีครับ
แกะเหรอ
ขอบคุณสวัสดี สวัสดี
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัส